ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับชัดนะครับตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดมาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ Sony ST 313 Made in Japan นะครับตัวนี้ผลิตปี 1978 นะครับอายุ 44 ปีแล้วยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมได้ทำการจูนคลื่นนะครับรับคลื่นบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ FM 87.5 ถึง 108 นะครับรับได้ปกตินะครับไฟสเตอริโอขึ้นนะครับ muting ทำงานดีนะครับตัดเสียงซ่าได้เด็ดขาดนะครับตัวนี้ signal เข็ม VU ต่างๆทำงานปกตินะครับตัวนี้จะมีตัวเลขนะครับ บอกด้วยนะครับเข็มบอกนะครับเวลาเรากดแล้วก็เอาเข็มไป mark ตามนู้นตามนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ mark ช่องไว้ mark ช่องไว้ได้นะครับก็กดตัวนี้เลยครับโปรแกรมนะครับทั้ง AM และ FM ตัวนี้ AM ก็รับดีนะครับตัวนี้แม้จะผ่านกาลเวลามานานก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับนะฮะเล็กน้อยตามกาลเวลานะครับแต่ว่ายังสวยคลาสสิกอยู่นะครับโดยรวมๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ครับเครื่องภายในนะครับ ยัง สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับผม recap บ้างเล็กน้อยนะครับมี recap บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อเสถียรภาพนะครับในการใช้งานนะครับหลอดไฟหน้าปัดติดปกตินะครับหน้าปัดจะออกไฟสีทองๆนะครับกลางคืนสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับ front end นะครับขนาดใหญ่นะครับหวีรับก็ใช้งานได้ดีนะครับผมจูนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ครับด้านหลังก็สวยๆครับนะฮะเป็นสายนะครับ RCA ออกจากตัวเครื่องเลยนะครับไปเข้าที่แอมได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเสาอากาศก็ทั้ง AM และ FM นะครับมีหมดนะครับผมมีให้เลยนะครับตัวนี้นะครับเครื่องใช้ไฟบ้านเรา 220 โวลต์แล้วนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงกันเลยนะครับลองดูนะครับจูนเนอร์ ของญี่ปุ่นนะครับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าบ่มีไผ เป็นเพื่อนใจยามเจ้าเววา แนมหลอดหน้าต่าง
NAVEDU
ก็ไปเห็นกสทวทนั่น
ของแหลมรุ่งเรืองนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวมาที่ท่าเรือ
อันนี้ 107นะครับ 107นะครับตัวนี้
IRPC แล้วก็ขึ้น
เบิดมือเบิดเบ็ด
นะคะว่าศูนย์บัญชา
ไอ้เราชุมชนนั่น โฆษณาอยู่เบิดมือ
ไปสอบถามกันก่อนก็ได้นะที่
เฝ้าแต่แลรอคอยอายมา
รับดีมากนะครับตัวนี้นะครับ
นะครับเจ้บังออน
ถูกแบน ย้อนคะแนน
และอ่าวไทย
ความคิดพอจะที่ได้
ติดตามพ่อพองครับ
รามเหล่าใด
รถยนต์ จักรยานยนต์ รถ
มันเล็กน้อยแล้วก็เล็กน้อยก็มักเล่นน้ำเหล้า เพราะไงตอนแรกนี่ ลุกขึ้นมา เอ๊ะใครมันตีกูวะมึง
ประโยชน์อยู่ไปจนครบ
สวรรค์
การไม่ ได้ประโยชน์จากการปลูกผักแบบนี้
อันนี้รัฐสภานะครับ 87.5 เดี๋ยวลองตัด muting ดูนะครับ
คือ มองอย่างนี้ค่ะเอาตามภาษาชาวบ้านนะด้วยความที่บ้านเขาอาจจะไม่ได้ เกินอีก110
เคยตามเขามา
ลองตัด muting นะครับ
ได้ค่ะเงินที่จ่ายไป
ใส่เวียก
อย่างละให้
ตอนเนี่ยก็มา
สัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกในระยะ
ทำมาหากิน
น้ำตา
เพลง มาปรับเฮาได้หลาย
รับมือครับน้ำ
คนให้
ยิงชาวอินเดียในจังหวัดภู
พูดแต่ละช่อง
ขออำนาจศาลอนุมัติหมายจับ2คนร้าย
ว่าว่าท่านหูดับ
ลอง AM นะครับ
กับมีหมอกในตอนเช้า
อันนี้คือคลื่น AM นะครับ
โดยมีฝนฟ้า
หรือ LINE Official
AM ก็ประมาณนี้นะครับ AM นะครับ FM นะครับ
รู้แล้วว่าเธอมีลูกสอง
กระแรงบางแห่ง
ไปน้ำอายพอ
การจรที่มีจุดบกพร่องมีสี
สุขจะพา เอ่ยคารม ตร
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูนเนอร์วินเทจสวยคลาสสิกรับดีรับชัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ